คุณยายท่านนี้อายุ หกสิบ กว่าปีละเลี้ยงกบไว้สามปีเป็นเพื่อนอู้ล่าสุดมันสวยงามมากอ่ะโตเป็นสาวแล้วเปล่าไปดูฮะ
ค่ะ
นี่นี่
โอ้
กบสองตัวครับที่คุณยายศรีครับอายุ หกสิบห้า ปีเลี้ยงไว้ในกระมังซักผ้ามีก้อนอิฐวางอยู่ตรงกระมังแล้วก็มีน้ำขังหน่อยๆนี่เฮ้ยทำไมมันสีอย่างเงี้ย
เออ เหมือนกันเนาะ
ทองอารามเลยอ่ะ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับเพื่อนบ้านนะฮะก็ยังงงๆว่าเฮ้ยทำไมมันสีสวยขนาดนี้บ้านของคุณยายอยู่ที่ตำบลท่าตูมครับอำเภอศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรีคุณยายก็เล่าให้ฟังว่าไอ้กบสองตัวเนี้ยมาอาศัยอยู่บ้านนี้ได้สามปีละ ก่อนหน้านี้สองปีที่ผ่านมา มีกบตัวแรกเข้ามาอยู่ในห้องน้ำก็ไม่ยอมไปไหนก็เลยเลี้ยงเอาไว้ตั้งชื่อว่ากุ๊กกิ๊ก แล้วก็มีอีกตัวมาอาศัยอยู่ในบ้านก็เลยตั้งชื่อให้ว่าเจ้ามุด
อืม
แต่ละชื่อเนาะ
ค่ะ
อ่ะคุณยายครับเชิญฮะ
ตัวแรกชื่ออะไร
ไอ้กุ๊กไอ้กุ๊กกิ๊ก
ไอ้กุ๊กกิ๊ก
จ้ะ
ไอ้ไอ้ตัว ตัวน้องชื่ออะไร
ตัวตัวน้องชื่อไอ้ มุด
ชื่อไอ้มุด
จ้ะ มันชอบมุด
ชอบมุด
จ้ะ
มาอยู่นานหรือยังไงยาย
ไอ้ไอ้ไอ้นี่ได้สามปีแล้วอันนี้อันนี้ได้สองปี
อ่ะ สองปีเป็นพี่กับน้องกัน
จ้ะ จ้ะ
ตอนเขามานี่ตัวเขาใหญ่ไหม
ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
จ้ะ
แล้วเขาก็มาอยู่ในห้องน้ำเนี่ยนะ
จ้ะเอามาก็เอาพวกจิ้งหรีดให้กิน
เขาเขาดื้อไหม
เขาก็ไม่ดื้อ
เขากินอะไร
เขากินแต่จิ้งหรีดอย่างอื่นเขาไม่กินบอกนะ
<laughs>
กินจิ้งหรีดอย่างเดียวเลยนะ
เออชอบจิ้งหรีด
เออเห็นว่าปกติถ้ามันหิวมากระโดดออกมาออกมาอยู่หน้าห้องน้ำฮะ จิ้งหรีดมันคงจะเยอะนะตรงหน้าห้องน้ำอ่ะ
อืมใช่
พอมันกินอิ่มปั๊บมันก็จะกระโดดกลับไปในกระมังตรงเนี้ยเหมือนเดิมเออเขาเข้าออกออกกันอยู่อย่างเงี้ยครับก็ยอมรับว่ารักและผูกพันสองตัวนี้มากหากใครมาขอซื้อนะ ไม่ขาย
อืม
ถ้าไม่มากพอ
ลองดูต่อรองราคากันดูสีสวยดีนะคะ
เออ
สีสวยมากอ่ะ
แต่อยู่กันมาตั้งสามปีแล้วเนาะ
เออ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง